อืม
อ่ะไปต่อที่พะเยาคุณผู้ชมครับมีผู้ใหญ่บ้านนะฮะเขาก็ตั้งด่านดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านร่วมกับอพปรแต่มีสมาชิกอบตที่ไม่เคยลงรอยกันมาก่อนเนี่ยนะฮะเขาก็เดินทางเข้ามาหมายถึงว่าเขามีปัญหาไม่ลงรอยกันมาก่อน
อืม ค่ะ
เดินทางเข้ามาสังเกตการไปถ่ายลงถ่ายรูปสุดท้ายมีปากเสียงกันผู้ใหญ่บ้านโมโหเอาปืนยิงรัวไปแปดนัดเข้าร่างกายเข้าไปเจ็ดนัดครับนะฮะพรุนทีเดียวแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสนะก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์มันเกิดสองทุ่มนะของเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจภูธร ภูซางนะฮะรับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันที่ด่านชุมชนบ้านนานหนุนหมู่ที่สองตำบลภูซางครับอำเภอภูซางที่พะเยา ก็ไปพบนายวินัยวงใหญ่นายวินัยเนี่ยนะอายุห้าสิบหกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุยิงสมาชิกอบตนะฮะก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่คนเจ็บคือนายพรหมชุ่มเย็นอายุห้าสิบสองคนนี้เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลภูซาง ญาติเนี่ยนำขึ้นรถไปแล้วไปส่งโรงพยาบาลก่อนตำรวจจะมาถึง นะก็ไปถามผู้ใหญ่มันเกิดอะไรขึ้นผู้ใหญ่ว่ามาสิผู้ใหญ่ก็บอกว่าผมเนี่ยนะทำงานตรงเนี้ยกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและอพปรเนี่ยแปดนายแปดคนนั่งอยู่ที่เต็นท์นะที่บริเวณด่านชุมชนบ้านนานหนุนก็เป็นจุดตรวจจุดสกัดความปลอดภัยเป็นด่านชุมชนล่ะครับตามคำสั่งของนายอำเภอภูซางตามพรกฉุกเฉินนะตรวจคนเข้าออกแล้วก็ไม่ให้ออกนอกบ้านตอนกลางคืนต่อมาในพรมเนี่ยเป็นสมาชิกอบต อยู่หมู่บ้านเดียวกันเดินเข้ามาทำทีเป็นถ่ายรูปสังเกตการก็เลยมีการถามไปแล้วสุดท้ายก็มีปากเสียงกันท้าทายกันไปมาทำให้ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยระงับอารมณ์ไม่อยู่ครับ ปืนเก้ามมที่พกอยู่เนี่ยควักมาเลยยิงใส่ตัวในพรมสามนัดล้มแล้วนะยังไม่หยุด ยิงต่ออีกสี่ไปโดนแขนต้นขาโดนแก้ม อีกหนึ่งพลาดไปไม่โดนก็คือโดนเขาไปเนี่ยเจ็ดนัดนะครับรวมเป็นแปดนัดก็คือยิงไปทั้งหมดแปดนัดด้วยกัน ทางด้านลูกชายของคนเจ็บก็บอกว่าจริงๆตัวเขาเองเกือบโดนยิงเหมือนพ่อเหมือนกันนะแต่เขาก็ หลบหนีออกมาได้
ก็ ลบ ไปเขาก็ยิงตามผมก็กระโดดลงครับกระโดดลง แล้วก็วิ่งครับ
กระโดดลงตรงไหนครับ
ตรงด้านครับ
กระโดดลงตรงด่านเลยอืมเขาก็ยิงตามตูดเลยเหรอ
ครับ ครับ
อ๋อ
ต้มต้มแล้วก็เขาว่าถ้าถึงเนี่ย ถึงป่อของลูกเนี่ย
ใครใครคนพูดครับ
หลวงครับคนที่ยิงนะครับ
ครับ
ลูกชายบอกว่าผู้ใหญ่เป็นคนพูดนะเดี๋ยวจะยิงทั้งพ่อทั้งลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายลูกเขาก็ไม่ได้โดนยิงหนีมาได้พ่อโดนไปเจ็ดนัดนะสาหัสนะครับชาวบ้านบอกว่าจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยไม่ลงรอยกันมานานแล้วล่ะมีปากเสียงกันตลอดก่อนหน้านี้สามวันก่อนเนี่ยคนเจ็บก็มีการไปถ่ายรูปที่ด่านเนี่ยที่เต็นท์นี้มาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอารูปนี้ไปไปร้องเรียนการทำงานของผู้ใหญ่บ้านคนนี้แต่ไม่รู้ว่าร้องเรียนเรื่องอะไรนะฮะเบื้องต้นผู้ใหญ่บ้านก็ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าไปนะฮะส่วนคนเจ็บในพรมยังอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ตอนนี้อาการก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ